คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดวันที่8นะครับเมษายนพ.ศ. 2564นะครับ กับสูตรเด่น3ตัวนะครับผม ครับผมเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องนะครับอีกแล้วนะครับผม โจ๊ะโจ๊ะนะครับผมพี่น้องงวดนี้นะครับก็ไม่พลาดอีกแล้วนะครับ สำหรับชุดเด่น3ตัวนะครับผมพี่น้อง ก็8งวดซ้อนแล้วนะครับผมเนาะ8งวดก็ไม่ธรรมดานะครับ กับสูตรนะครับนี่นะครับ สูตรตำรานะครับ สูตรเดินดีนะครับตารางวันสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะนะครับผมพี่น้อง สูตรนี้แอดมินก็คัดมาจากต้นตำรับแล้วก็เอาเก็บไว้นะครับผมเนาะ ก็เลยมาเขียนใส่กระดาษไว้นะครับ ส่วนต้นตำรับนะครับ เอาไว้ในเก๊ะนะครับผมพี่น้องกลัวหายนะครับ สูตรนี้แอดมินก็ได้มาแล้วนะครับผม ตั้งแต่แอดมินอายุ18ปีนะครับตอนนี้ก็จะ40แล้วนะครับผมเนาะก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับได้มานำเสนอพี่น้องนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมที่จะติดตามนะครับก็คิมพารวยนะครับผมพี่น้องเข้าไปติดตามได้นะครับก็มีทั้งหวยลาวแล้วก็ หวยฮานอยนะครับก็เข้าดีนะครับผมพี่น้องสำหรับคิมพารวยนะครับ ครับผมก็มาดูนะครับผมพี่น้องผลงานนะครับผมเนาะก่อนจะมารับชมตัวเลขนะครับในวันที่8นะครับเมษายนนะครับก็มาดูผลงานกันนะครับว่าแอดมินนะครับให้สูตร3ตัวไป เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเนาะ มารับชมรับฟังเลยนะครับผมพี่น้องเนาะ แอดมินให้ไปนะครับผมเนาะเลข3ตัวนะครับผมพี่น้องเลข3ตัวนะครับ ก็มี1มี9มี7นะครับสำรวจงวดที่แล้วนะครับผมเนาะ ก็ไม่เยอะนะครับ3ตัวนะครับ สำหรับ พี่น้องที่ชื่นชอบ1นะครับอาจจะหลุดนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบ9นะครับก็อาจจะหลุดนะครับตัวเลขก็มีสิทธิ์หลุดนะครับเพราะว่าแอดมินเจาะได้แค่3ตัวนะครับ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบ7นะครับ ถ้าสายวิ่งสายลูดนะครับก็คงจะได้นะครับผมเนาะ7557นะครับผม สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขที่ออกนะครับ7 3 6 6 5 7นะครับผม เลข3ตัวนะครับ6 5 7นะครับ เลข2ตัวบน57นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเลขรองตัวล่าง66นะครับผม ก็ถือว่าเข้านะครับผม สำหรับสูตรวิ่ง3ตัวนะครับแล้วก็มาเข้านะครับผมเนาะแอดมินก็เน้นย้ำนะครับผมนี่นะครับเน้นย้ำว่า ระวังเบิ้ลนะครับผมนี่นะครับ แอดมินคิมนำโชคพารวยก็บอกพี่บอกน้องนะครับระวังเบิ้ลก็มีนะครับ77นะครับ11นะครับ66นะครับก็ไม่หลายตัวนะครับก็ถือว่า แอดมินติ๊กไว้ให้นะครับ66นี่นะครับก็ถือว่านะครับผมเนาะ ถือว่าเข้านะครับผมพี่น้องนี่นะครับสูตร3ตัวนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับผมพี่น้องก็ได้ไปต่อนะครับผม ในงวดวันที่8นะครับผม8งวดซ้อนแล้วนะครับผมแอดมินนำเสนอไปนะครับ นี่นะครับไล่ตั้งแต่ วันที่14มีนานะครับผมเนาะถึงวันที่5นะครับผมเนาะงวดนี้เข้า2คู่อีกแล้วนะครับนี่นะครับ เข้า66นะครับแล้วก็เข้า57งวดที่ผ่านมาเข้าแค่71นะครับ งวดที่ผ่านมาวันที่29ก็เข้า11เข้าเฉพาะเลขล่างนะครับ สำหรับวันที่25นะครับเข้า3ประตูนะครับ เข้า11511นะครับเข้าโต๊ดแล้วก็15แล้วก็51แล้วก็11นะครับ เข้าโต๊ดนะครับผมพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ไม่อยากพลาดนะครับผมเนาะก็กดติดตามไว้นะครับผมเนาะที่เข้ามาใหม่นะครับผมเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับ มาดูชุดเด่นในตารางนะครับที่แอดมินคัดออกมานะครับผมพี่น้อง ก็มีเลข0นะครับเลข6บวก3นะครับเลข7นะครับ เลข1นะครับเลข5นะครับเลข9นะครับ เลขก็7ตัวนะครับผมสำหรับในสูตรในตารางนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรตามตารางนะครับผมพี่น้องนะครับผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ส่วนน้อยนะครับผมที่จะผิดนะครับถ้าได้เลขเด่นมานะครับ สำหรับชุดเด่นนะครับผมพี่น้องเด่น9นะครับก็มีนะครับ สำหรับพี่น้องมีโชคมีลาภนะครับผมเนาะแอดมินก็เจาะเลขมาได้แล้วนะครับก็ไม่กำหนดได้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ตามตารางนะครับผมพี่น้องถ้าพี่น้องโชคดีเอาไปวีดไปลุ่งเอาไปวิ่งไปลูดนะครับ ก็ คงจะมีโชคมีชัยกันนะครับ อันนี้สำหรับสายวิ่งนะครับผมพี่น้องเนาะสายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งนะครับก็มีนะครับสายวิ่ง9นะครับ นี่นะครับ เด่น9ก็มี09นะครับ91นะครับ97นะครับ95นะครับ49นะครับ389นะครับ29นะครับ39นะครับ99นะครับ69นะครับ อันนี้สำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับผม สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบตัวเลข9นะครับผมเนาะ นะครับแอดมินก็จะติ๊กเลขเด่นให้นะครับเนาะตามตารางนะครับ ก็มี91นะครับ97นะครับ95นะครับ99นะครับ แล้วก็49นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผมพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องที่ไม่อยากวิ่งอยากลูดไม่อยากอันนั้นผมโนบน้อยนะครับผมเนาะก็ตามที่แอดมินติ๊กไว้นะครับผมเนาะ สำหรับเด่น6นะครับก็มีนะครับ66นะครับ61นะครับ63นะครับ65นะครับ26นะครับ96นะครับ06นะครับ646นะครับ76นะครับ86นะครับแอดมินก็จะติ๊กไว้ให้นะครับ5คู่เหมือนกันนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบ6นะครับ66นะครับ76นะครับ86นะครับ65นะครับ แล้วก็26นะครับ สำหรับชุดเด่น6นะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ9นะครับผมเนาะแอดมินก็มีตัวเลือกให้นะครับ3ชุดก็เหมือนงวดที่แล้วนะครับ3 choice นะครับงวดนี้นะครับผมแอดมินน่าจะฟันธง7นั่นจะอยู่นะครับเห็นไหมพี่น้อง7ถ้ามานี่จะมาซ้อนๆกันเลยนะครับเนาะดู7 7 7 7 7 2 7 3นะเราจะค่อยจะมาทิ้งช่วงเหมือน1ก็เหมือนกันนะครับ1กับ7นี่มาบ่อยมากนะครับผมพี่น้องสำหรับหวยลาวนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรนะครับก็มีนะครับ777นะครับ75นะครับ72นะครับ717นะครับ67นะครับ07นะครับ87นะครับ737นะครับ57นะครับ97นะครับแอดมินก็จะติ๊กเลขเด่นให้นะครับ77นะครับ3773นะครับ75นะครับ17นะครับ27นะครับ สำหรับตัวเลขที่ชอบออกบ่อยนะครับผมพี่น้องสำหรับตัวเลขที่ชอบออกบ่อยนะครับ แล้วก็ทำไปตามสูตรนะครับผมตามตารางนะครับ กับแอดคิมนำโชคพารวยนะครับสูตรตำราเดินดีเหมือนเดิมนะครับผมพี่น้อง ครับผมก็มาดูผลงานนะครับผมเนาะเลขที่ออกในงวดที่ก่อนนะครับ736 657นะครับเลข4ตัว6 6 5 7นะครับ เลข3ตัว6 5 7นะครับเลข2ตัว57นะครับเลขล่าง66นะครับเลขตัวเดียว7นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผมพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะครับผมพี่น้องอย่าลืมโดยเด็ดขาด ระวังเบิ้ล ระวังเบิ้ลนะครับผมพี่น้องเลขลาวนี่ชอบเบิ้ลนะครับไม่เบิ้ลหน้าก็เบิ้ลหลังระวังดีๆนะครับ มี77 11 66แล้วก็00นะครับกันไว้ก็ดีนะครับ สำหรับงวดวันที่8นะครับผมพี่น้อง เน้นย้ำอย่าระวังเลขเบิ้ลนะครับเบิ้ลมาบ่อยนะครับผมจะบอกนะครับ11เห็นไหมครับ77ไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย เบิ้ลถ้าเบิ้ลมาจะมาต่อเนื่องครับมี11มี77มี66นะครับถ้าชอบเบิ้ลถ้าเบิ้ลจะมานะครับผมพี่น้อง ก็ระวังกันไว้นะครับผมพี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอามานำเสนอพี่น้องนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับสูตร 3ตัวนะครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมเนาะ แอดมินก็มาเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับชมเพื่อความสนุกสนานนะครับ ชมเพื่อความลุ้นนะครับผมพี่น้องแอดมินไม่สนับสนุนนะครับ ให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผม ครับผมสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe นะครับผม กดไลค์กดติดตามนะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมพี่น้อง ครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับโชคดีกันทุกท่านนะครับผมก็ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมก็ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ขอให้พี่น้องโชคดีนะครับในวันที่8นะครับผมเนาะที่จะมาถึงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ